ในวิดีโอนี้จะเป็นการแนะนำเมนูรายงานที่ใช้สำหรับการตรวจสอบเป็นส่วนใหญ่หลักๆทั้งหมด 3 เมนูครับ สำหรับเมนูรายงานที่จะแนะนำทั้ง 3 เมนูนั้น จะอยู่ที่สินค้าคงคลัง 1 รายงาน อันดับแรก เมนูสถานะการขาย จะอยู่ที่หัวข้อรายการขาย สำหรับเมนูสถานะการขายนั้น จะเป็นเมนูที่ไว้ใช้สำหรับเรียกดูรายงานการขายภายในบริษัทครับ โดยสามารถกำหนดช่วงเวลาที่ต้องการเรียกดูประวัติการขาย รวมถึงสามารถระบุชื่อของลูกค้าที่ต้องการ เพื่อกำหนดขอบเขตในการค้นหาให้ละเอียดมากยิ่งขึ้น เมื่อกดค้นหาแล้ว ระบบจะแสดงรายละเอียดการขายที่เกี่ยวกับลูกค้าตามที่ระบุครับ ลำดับถัดมาคือ รายงานสมุดลูกค้าผู้ขาย 1 โดยรายงานดังกล่าวจะอยู่ในหัวข้อรายการอื่นๆ สำหรับเมนูสมุดลูกค้าผู้ขาย 1 นั้น จะเป็นรายงานที่เอาไว้ใช้ตรวจสอบแยกประเภทบัญชีลูกหนี้หรือเจ้าหนี้ตามลูกค้าผู้ขายที่ลงทะเบียนไว้ในระบบครับ สามารถระบุวันที่ในการค้นหา ประเภทบัญชีตามวัตถุประสงค์ที่ต้องการจะดู และจำเป็นที่จะต้องระบุชื่อของลูกค้าผู้ขายที่ต้องการจะดูสถานะลูกหนี้หรือเจ้าหนี้ด้วยครับ เมื่อระบุข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วกดค้นหา ระบบจะแสดงยอดขาย ยอดรับชำระ รวมถึงยอดสิ้นงวดที่ยังเหลืออยู่ตามรายการลูกค้าผู้ขายที่ค้นหาครับ และลำดับสุดท้ายคือ รายงานสถานะใบสั่งซื้อที่ค้างอยู่ โดยรายงานดังกล่าวจะอยู่ที่หัวข้อ รายการซื้อ สำหรับสถานะใบสั่งซื้อที่ค้างอยู่นั้น เป็นเมนูรายงานที่เอาไว้ตรวจสอบรายการของใบสั่งซื้อที่ยังคงค้างอยู่ในระบบ เมื่อคลิกเข้ามาที่เมนูดังกล่าว จะสามารถระบุวันที่ในการค้นหา รวมถึงสามารถระบุชื่อลูกค้าผู้ขาย เพื่อให้การค้นหาละเอียดมากยิ่งขึ้นครับ เมื่อกดค้นหาแล้วนั้น ระบบจะแสดงรายงานใบสั่งซื้อคงค้างให้ตรวจสอบครับ